ส่วนอีกหนึ่งนโยบายเรือธงก็คือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่บอกว่าจะแจกกันช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ในการประชุมครม.กระทรวงการคลังเนี่ยเขามีการจะเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการนี้ขึ้นมาแต่ปรากฏว่าบรรดานักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเขาก็มีการเสวนากัน
ค่ะ
ตั้งคำถามเกี่ยวกับนโยบายนี้นะครับเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกับ ห้า คำถามที่ต้องเคลียร์เพราะก่อนหน้านี้นอกจากบรรดานักวิชาการแล้วคนในแวดวงการเมืองอย่างคุณไหมสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกล
อืม
มาดามเดียวทันยาจากประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของงบประมาณที่จะใช้กับโครงการนี้มาจากไหนอย่างไร
ค่ะ ก็ห้าแสนเกือบหกแสนล้านบาทนะคะ
เออ แล้วทำไปแล้วได้คุ้มเสียหรือไม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้คุณปิยศักดิ์มานะสันผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะครับก็มองว่าส่วนตัวเห็นด้วยกับนโยบายนี้นะ Digital Wallet โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ตามที่ท่านนายกบอกถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเพราะปีหน้าเศรษฐกิจโลกอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยหลายประเทศเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับการอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อส่งเสริมการจับจ่ายซื้อขายในประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีส่วนการใช้งบประมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทหลายคนอาจจะมองว่าเยอะไปแต่ดร.ปิยศักดิ์เนี่ยท่านบอกแบบนี้ครับว่าหากรัฐบาลตั้งเป้าที่จะทำให้เศรษฐกิจโตได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ การอัดฉีดเม็ดเงินจำนวนมากก็เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตามแหล่งที่มาของเงินอันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะประชาชนกำลังกังวลว่ารัฐบาลเอาเงินส่วนนี้มาจากไหนจะเป็นการก่อหนี้สาธารณะหรือไม่หรือหากเป็นการไปยืมมาจากสถาบันการเงินของรัฐอย่างเช่นธนาคารออมสินก็มีข้อดีตรงที่ไม่เป็นการก่อหนี้สาธารณะแต่ขอให้มีความชัดเจนออกมาโดยเร็วเพราะนโยบายใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องมีความชัดเจนเรื่องที่มาของเงินครับ
ถ้ามองในภาพนี้ก็เป็นไปได้สูงว่าเขาจะใช้มาตรา ยี่สิบแปด ก็คือไปยืมเงินสถาบันการเงินมาใช่ไหมฮะโดยที่ไม่บอกว่าว่ายืม ประเด็นหลักคือว่า ตัวกฎหมายของสถาบันการเงินเหล่านั้นน่ะเขากำหนด
อ่า
ให้ ให้เงินกับรัฐ มากน้อยแค่ไหนยังไง
ให้ให้ยืมได้แค่ไหน
โดยโดยเฉพาะภาพแบบนี้ซึ่งมันมัน มันก็เป็นโครงการที่ขนาดใหญ่มากพอยคือมันจะไม่ทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นมันเป็นการไปยืมหนี้ยืมเงินจากธนาคารเฉพาะกิจ
อ่า ครับ
ออมสินหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคราวนี้เนี่ย อาจจะเป็นข้อแย่ก็ได้ ว่าเขาไม่ชัดเจนพอยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้คนกังวล
ส่วนทางคุณสมคิดจิรนันตรัตน์นะคะ อดีตประธาน เค บี ที จี และอดีตที่ปรึกษา ซี อี โอ ธนาคารกรุงไทยบอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้เริ่มดีขึ้นค่ะ การอัดฉีดเงินมากถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ คงจะต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าคุ้มค่าหรือไม่
อืม
อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นเท่านั้น ถ้าเอาเงินจำนวนนี้ค่ะ ไปต่อยอดโครงการอื่นๆ ที่จะพัฒนาประเทศในระยะยาว จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ากว่าหรือไม่ นี่ตั้งคำถามนะคะ
อืม
หรือถ้าต้องการอัดฉีดจริงๆ ควรกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้เฉพาะเจาะจงกว่านี้ สิ่งที่ต้องคิดตอนนี้ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาจากไหน แต่ต้องคิดว่าเม็ดเงินนี้จะสร้างภาระอะไรตามมาบ้าง
อืม
คุณสมคิดยังมองด้วยนะคะว่า Digital Wallet ไม่ควรกำหนดเงื่อนไขกฎเกณฑ์ที่ยากต่อการใช้งาน อย่างเช่นว่าซื้อของต้องซื้อได้ที่ไหนเท่านั้น ใช้ได้นานแค่ไหน เพราะทำให้คนไม่สะดวกในการใช้เงินค่ะ และเทคโนโลยีที่ควรนำมาใช้อาจจะไม่ใช่บล็อกเชน แต่เป็นเทคโนโลยีที่รองรับการใช้งาน หรือธุรกรรมสำหรับคน ห้าสิบหก ล้านคนได้ เพราะถ้าเทคโนโลยีที่เลือกไม่สามารถรองรับปริมาณผู้ใช้ได้ก็จะเกิดปัญหา ซึ่งอาจจะเป็น e-money เหมือนกับเป๋าตังก็ได้ค่ะ
ส่วนการประชุมครม.วันนี้นะครับที่มีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานวาระสำคัญที่จะเข้าพิจารณานะครับคือกระทรวงการคลังจะเสนอเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหลังจากนั้นก็จะประชุมคณะกรรมการชุดนี้เพื่อเร่งเดินหน้าโครงการให้ได้ใช้ในต้นปีหกเจ็ดโดยน่าจะมีการเพิ่มรัศมีการใช้เงินจากเดิมที่เมื่อวานนี้เราคุยกันใช่ไหมที่กำหนดไว้สี่กิโลเมตรเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มพื้นที่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะระดับไหนอำเภอไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือถึงขั้นจังหวัดเลยหรือเปล่าก็ต้องหารือกันนะครับแล้วก็วันนี้ประมาณสักบ่ายโมงอย่างที่คุณจอยอัปเดตไปว่าทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะแถลงข่าวผลการประชุมครม.เกี่ยวกับเรื่องของทางกระทรวงการคลังนะครับก็น่าจะเป็นทั้งเรื่องของพักหนี้เกษตรกรด้วย
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับที่จะพูดคุยกันวันนี้เนี่ยนะฮะ
คงได้ตอบสองนโยบายหลักๆที่สังคมรอคอยอยู่นะคะ
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย